อาหารไก่ไข่ซันฟีด 915M นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาเล่า ข้อดีของอาหารสัตว์ เบอร์นี้กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปรู้จักฉลากก่อนแล้วกันครับผม อันนี้ก็เป็นฉลากอาหารสัตว์ ไก่ไข่ ซันฟีด 915M นะ ใช้สำหรับไก่ไข่อายุเกิน 18 สัปดาห์ขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของวัตถุดิบที่นำมาทำนะครับ ส่วนโปรตีนก็จะมีไม่น้อยกว่าร้อยละ 18 กาก มีไม่มากกว่าร้อยละ 6 ไขมันมีไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 ความชื้นไม่มากกว่าร้อยละ 13 นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็มี ดังที่แจ้งนะครับผม ข้อดีของอาหารไก่ไข่ซันฟีดก็อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ เป็นเรื่องของ สีของไข่นะครับ จะ มีความ แดงเป็นพิเศษนะครับผม แล้วก็ ตัวไข่ขาว จะข้นๆวุ้นๆเลยนะครับ หุ้มไข่แดงอยู่ ครับ แล้วก็เรื่อง ขนาดไข่ ก็อยู่ในขนาดที่ตลาดต้องการนะครับ ฟองใหญ่นะครับผม และที่สำคัญนะครับ เรื่องราคาก็ จะเป็นมิตรภาพมากสำหรับ คนที่เลี้ยง ไก่ไข่นะครับ ซึ่งราคาจะถูกกว่าแบรนด์ อื่นๆนะครับผม อยู่หลายแบรนด์นะครับ เดี๋ยวจะแกะ มันออกมาแล้วก็เท ให้ดูเม็ดกันนะครับ ว่าเม็ดเขาจะมีลักษณะ แบบไหนนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นเม็ด ของ อาหารไก่ไข่ซันฟีด 915M นะครับ ก็ ลักษณะเม็ดก็จะเป็นแบบ สีจะออกสี น้ำตาลดำๆนะครับ เม็ดจะ อ้วนๆหน่อยนะครับผม อ้วนๆหน่อย นะ ครับผมเม็ดเป็นประมาณนี้ครับผม นี่เป็นลักษณะเม็ดใกล้ๆนะครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจหรือฟาร์มไหนที่สนใจนะครับ อาหารไก่ไข่ ซันฟีด 915M นะครับ สนใจอยากจะ ลองใช้ดูนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับผม ผมจะมีบริการนะครับใน เขตย่านจังหวัด นครสวรรค์นะครับผม เขตอำเภอ ไผ่สาลี หนองบัว แล้วก็ท่าตะโกนะครับผม หรือเขตบริเวณใกล้เคียงนะครับ ยินดีบริการแล้วก็มีบริการจัดส่งถึงฟาร์มนะครับผม ครับผมสามารถติดต่อโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 093-2421274 นะครับ ยินดีบริการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ